เมนู กุ้งผัดผงกะหรี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ เน้นๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ อร่อยมากกับข้าวไทยๆ ก็พอทำได้อยู่เด้อ แซ่บอย่าบอกใคร พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆ ต้องมา
วันนี้เราจะมาทำเมนูกุ้งผัดผงกะหรี่นะทุกคน ส่วนประกอบต่างๆ ก็จะมีไข่สองฟอง น้ำตาล กระเทียม ผงกะหรี่ กุ้งสด หอมหัวใหญ่ นมข้นเนาะ นมข้นคาร์เนชั่น นมข้นจืดเนาะ แต่วันนี้แม่นันสั่งซื้อร้านค้าเขาหยิบให้ผิดเป็นนมข้นหวานมา อันนี้ก็จะมีขึ้นฉ่ายแล้วก็ผักพริกแดงจินดาเนาะ หรือว่าพริกชี้ฟ้าก็ได้ทุกคน แล้วก็น้ำมันหอย น้ำพริกเผา พริกไทยป่นเนาะ วันนี้เราป่นเองเนาะ เพราะว่าเรามีพริกไทยเม็ด เราไม่ได้ซื้อพริกไทยสำเร็จเนาะ ซีอิ๊วขาว เครื่องปรุงของเราก็มีแค่นี้ แล้วเรามาดูวิธีการขั้นตอนว่าทำกันยังไงเนาะ ก็จะแบ่งผงกะหรี่ลงไปครึ่งหนึ่งเนาะทุกคน น้ำพริกเผา ต้องเอาช้อนเล็ก ช้อนใหญ่เข้าไม่ได้เนาะ ให้มันติดน้ำมันนี่ด้วยเนาะ ใส่ลงไปเลย กุ้งเราไม่เยอะ เราไม่ต้องใส่เยอะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ช้อนหนึ่งก็พอ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยนม พักไว้ก่อน เราจะมาตีไข่ต่อ วันนี้ใช้ไข่สองฟอง ตีไข่ได้ที่แล้ว เทลงไปผสมกันเลย คนทุกอย่างให้เข้ากัน เพื่อที่จะไม่ให้แป้งผงกะหรี่จับกันเป็นก้อนเนาะ จากนั้นเราก็นำกระทะไปตั้งไฟใส่น้ำมันเลยจ้าทุกคน
ต้องผัดด้วยไฟร้อนนะทุกคน น้ำมันร้อนก็นำกระเทียมลงไปเจียวเลย ตามด้วยกุ้งลงไปผัดเลย ผัดกุ้งให้สุกพอประมาณเนาะ ตามด้วยผงกะหรี่ที่เราแบ่งไว้เนาะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าน้ำแห้งก็หยดน้ำลงไปนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดเลยจ้า ตามด้วยเครื่องที่เราปรุงไว้เนาะ รอให้ไข่เซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่าย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ กุ้งผัดผงกะหรี่